ฮู้จักอ่าตักคอกตักเครื่องแล้วเด้พุ่นเนาะชาวลีเนาะฮู้จักอนามัยสะอาดนี่กุกอ้อยก็ใหญ่แล้ววันนี้ลูกไปไปพุ่นเลยก่อนเนาะบ่ไว้เฮือนเลยลเนาะอืโอ้กไก่กมุงแล้วเนาะก็คือสิบ่ได้เลือกบ่ได้อกบ่าวนําสิได้ไปจัดการเต็มเนาะ ดิซิมือเบานุ่น,น,นดได้ี่นะโอ้บุได้หางพ่นอันนี้นะโอ้โอ้ใจเอ,เอ้ยเจ้งได้่าโอหยิบน,น้ำเนาะอืมก็โอเคอยู่พ่อไปงมอบ่เด้อพ่อไปมาแล้วเด้อเฮลอยไปมอเด้อขี่อาดไรเด้อโอ้สบายดีนะ เออ1 2 3 4 5 6 7 8อ้8เป่าแท้แมนนเออข้าวซ่านอข้าวซานได้7เนาะโอ้10เนาะได้8เป่าแล้วพี่น้องอ้ว่าวอ่าเพิ่นเพิ่นว่าบ่เอานะเออมาผู้บ่าวคนลาวเอาสำนียคนลาวเออป้าบ ผมว่าเขาเอาคนลาวเลยเหมือนเอาติดต kind of no ิดมันออกมาจุกพวกเออว่าหไงเนาะไนัยว่าหักยอดชุดเนาะไนไนไนัออกห่เอาเออนัยบอกเอาอือเออออกห่เอาว่าอันไปเข้ายองเงี้ยนติดแล้วก็ขี่รถติดแล้วก็เอาผู้บ่าวติดเจ้าบัวเอาเออเหมือนนัยเหมือนฮอนเออป้าก็หักอุปกาอยู่บ้านครับพ่ออยู่บ้านหักอุปการดี คุณเมีครับย่งเย็นอืมวเพิ่นว่าบ่วาดว่ายมากท่านชุ่แก้มาบ่ได้มาหาเพิ่ทาหยุกนเออพ่อแม่าสิเวบงพ่อมีกูเวบงเอาบ่โอ้เฮาบ่เอาจัไดู้ลว อ่สบายดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่านำจะได้นำนำพาลูกลูกล้านหลนังจากรักกุงเหี่ยนนะพี่น้องเนาะจะได้เข้าไปยื้อยมทำข้าวพี่น้องเลยเนาะอ่ามื่อกี้ก็พิเศษแม่สาวรีเพิ่นกะออกมานำพี่น้องอก็จะได้เข้าไปนำเนาะไปเอาอ่าพาลูกพาล้านไปยามยามแล้วก็จะพาไปอ่าเอาเข้าวพี่น้องเนาะไปเอาเข้าว กาลองรุ่นบางนำกัดว่าจะได้จะเป่าเนาะเขาเอามาสีให้เขาเจ้าได้กินเขาไม่พี่น้องเลยแล้วก็จะซื้อของยูของกินไปสรุปพี่น้องให้เขาเจ้าหพราว่าในการสล้องสำเร็จภายในหนึ่งปีที่ว่าให้ให้หน้าหรือว่าเก็บกูผลผลิตสำเร็จพี่น้องเลยเนาะเพื่อให้เขาเจ้าหพว่าเออเขาควเฮ็ดแบบนี้็ดแเราได้กินให้เรามวลวนสินะเนาะการกินนั้นบางบําก็จะได้ให้มีขอบเขตจำกัดพี่น้องเลยเนาะกับโบแมนว่าทิกินจนว่าเสียเรียกเสียงานนะพี่น้องเนาะ คือว่าบุส่งเสริมในการกินแต่ก็เอฟซีเนาะได้นำเสนอมาว่าอยากเฮ็ดงานเลี้ยงก็จะได้เอาเป็นเล็กๆน้อยๆ้อยนะพี่น้องเนาะเน้นกับอาหารพี่น้องเน้นอาหารการกินแล้วก็กินเข้าวไม่พเจะหุงซื้อว่าจังไดเนาะว่าจะได้ก็พร้อมเดินทางเป็นกันแล้วพี่น้องเนาะเอาถือว่าแก็บแล้วว่ะซาลี่อาถุนย่องก็ดอกอาบาบบุญนำจะได้ซื้ออันอานมซื้ออากาแฟซื้ออันนั้นไปให้เม็เทาบุได้พี่น้องเห็นเนาะโด้วยหรอก Đây lục. Ừ, ô, xe đây lục. Bỏ ra anh ra bỏ ra. Thứ hai, thứ hai, thứ khi lót mình chỉ tốt À. Đây là mình nha co. Nhìn bạc lục mua mua cần lục À, đi xe. Bỏ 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 sum sum mua cần lục à. Số ba, mình hot. À bỏ xem nào. Tôi nhớ hot. Tôi nhớ hot, lồng xe được à? Có ai? Bông lồng. Lồng xe bông lồng. Bông xe, à bố bố an an phôm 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 nhau đã à lục xoay lục xoay lục phôm bơi nhau hmm. <laughs> <laughs> ờ mở đây này ok kéo nữa kéo đi đi nữa kéo đường thẳng cùng nhau cùng phi nông nó à là đi đi đây à, ok đường hàng về cùng nhau anh này coi sẽ lên à hằng đi coi cho mắc nó ba đục phi nông người nó à mồi tai mồi được ขอกิานมือช่วยขอกินมือช่วยแซ่บๆเนาะโทากินอมยิ้มมคนนี้พี่น้องเอ้ยซาลีอาโอเคเดินทางกันพี่น้องเอ้ยจับดีๆเด้อท่านผู้ชมตอนแรแล้วขอกมมอห์ดจุดที่นี่แหละที่เคยขค okay. nee ่าแต่ว่าได้ยินอบว่ามื่อเช้าเน้นรถพอดได้มาห้าบาร์ผู้ดำเนาะเลยว่าพอดน้ำมุกน้ำมันแดงสั่นเพื่อจะแป้งขางสั่นเบิร์ดูวย่าพูดถึงแป้งขางแนะพี่นาะ พวกเราเพิ่งแปล้างให้แล้วก็สัตว์อ้หอยรถฟอรมาทแทนพี่เราเว้ยทำที่นีน่ได้ด้ย สำลบงสี ble, e. co, mm ้ส hmm. ิไม oh. okay. yes. ่ด nice. ีอ่ะนะไปไปเซบเลยหดแล้วท okay. ับ้ชมนี่เนาะไปลูกไปเอะไปไปพักพันอยู่ก่อนนะไปไปไปเออ ô oh, phải lạng lạng đâu đưa, đưa, có nhai lý đi hay lý chắp đâu luôn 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 nữa luôn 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 là luôn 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 chắp luôn Muốn thôn làng nào không? Bắt nhé, rồi Ô, bắt phải làng Rồi Phía nào? Tầm tuần đấy Hơi nông tốt luôn Chết thiệt Bây giờ là nhau chếp sợi bây giờ là tuần đấy ตั mm ้มไปอันรถนะพีน้องย่างไปเราไปตั้มเอาเบ๋เฮ้ยสุดยอดขี้รถแล้วมันมันเต้นมันเต้นตั้มเออเต้นตั้มไปไปนั่งนี่แหละซื้อสนซื้อสนไปเดินทางต่อพี่น้องเลยลูกจ้มลูกจ้ำอย่าฟาไปนะไปเหนกันมุกเอ๋อเนี่ยไปลูกไปล่างกันเออไปล่างอยู่ข้างไอ้นู่นกันได้เนาะย่าเหมนกันลูกไป ป้าบ้านำกระดิวอ่านี่ไปให้แม่ตูบุพี่น้องเลยมินเนาะให้เพิ่นก่อนกต่ชิบอมันไปยุดดนแล้วพี่น้องไปฮอตปุ๊บแล้วก็นี่ปั๊บแลวพอเฟ้าเอาลูกไปกินยาเด้เจะกันยังเป็นใคยโดยโดยฮอตบ้านแล้วเนาะอือไปงัวงัวฝุ่นเนาะไป ไปเลยไปก่อนเลยเออไปยังนลำลูกเอลยไปลำแม่แม่พาไปฮะาชี้แล้วพี่น้องเอ้ยเออเถอะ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 ทางเขาเขาคือว่าเกาะในเดียวเนาะอีพ่อเฮ็ดแล้วเนี่ยทางนั่นน่ะเขาแปลงเี่ดเน่ย ก็เ่อยเขาซ้ำเส้นก่อนนะเ่อยเฉพาะเขาลฟอดนะลูกอยซ้ำเส้นะมาเบิ้งกนน้อยเดียวนึงลูกสามลูกมมเนีก้อนลูกอนเลียเลแกมาแป้งทางแม่แม่เนทุเขาเอาเราทำคอยวานโอ้บมเชียวรป้งแกับป้งมแป้งเยากลูกลูกก็เือเส้นนมุกมันนึ่ง บงก็ <oh> อนอเดียวหนุ่เไอแบบเฮ้ยแล้วทีกระทอกแกเลยหน่อมเอาหมันนยังนเสไปคนละเล็กคนละน้อยพ่นแต่ว่ามันคนเดียวหนึ่งบังรถกันยังไปไของเก้าสานองเนามาลูกเขาให้แม่ไหมลูกเ่น้แม่ในลูกผมเป็นคนนานลูกไหมให้แม่อุ้มหน่อยผมเป็นงัื่ืนตินนะลูกเด้อไเีย

มุกไปก้อนละยองไปก้อนลนะเน<ด>อะเฮโฮไกลทุกเมื่อแลวพี่น้องเอ้ยเนาะไกลที่จะมีเส้นทางแล้วไกลที่จะมีบ้าน้ายุแล้วดนอดทนนะที่รัก อ่าค่อยเป็นค่อยไปลูกเอ้ยมาบ่นํากะซ้ํามือนีซิมไข่พี่น้องเอ้ยบ่แล้วจักเทื่อมอสิดีมอสิดีล่ะบ่ดีไปโอ้สุนขวางามเลยเด้นาลีเนาะฉน้อยกะสิได้นึงกินได้แล้วเด้อนี่น่ะฮะฮู้หัวได้บักใหญ่ หนูไปแล้วเนอะเหื to ่อหมดใต้เห่อทำมใต้มื่อนหลงทีนี้เจ้าเพือเพื่อห้อรนะพูดเลยพูดตาแล้วังพูตายแล้วง่ายๆบ้าวเดีนั้นมีเนาะเต้าง่ายๆพอดีน้องหัวแบนี่แหละน้อมันลงหัวอันนี่แหละ นั่งกินแซ่บโอ้อันนี้เอาเอามันต้นมาปลูกบ่านองเนอะเองเนาะเนอะเออเนอนอะเด้นเดิไปเดี๋ยวก็ไปดูกินเห็ดุ่นเลยกินละกาแเข้าเมื่อยองเฮ้ยยายยองเฮ้ยอันนี้เหรอ,หอ,อ,อเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮู้จักอ่าตักคอกตักเครื่องแล้วเด้พุ่นเนาะซาวลีเนาะฮู้จักอนามัยสะอาดนี่กุกอ้อยก็ใหญ่แล้วไปบานีลไปไปพุ่นเลยก่อนเนาะบ่ว้เฮือนเลยเนาะอื bán vâng. hay à. dùng dù năn Hãy à. subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อันนี้ฟ้าล,ลมมือนานนอนองเนาะอ,อ้พี้อกฟ้าล,ลมมาแถวว่ะลมแหงเลยลูกลมแห้งเหี้ยแม่จีบแป้นเลยไอ้ม่จีบแป้งนั่นแหละเนาะตาไปอยู่แปะบนทางโอ้โหวนย่งกินรถอันนี้เป็น mọi thứ hơn bao bao lâu nó ngoài mặt này, nè bao lâu bọn bọn mà bọn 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 มันจริงเหรอมันมันคือไปโ้ลูกสาวมุกนี่สาวมุกมาเลยพ่อเหมือนฟาร์มขนาดเลย พอลงคนนั้นเลยพี่น้องเลยเออจ้ะเรวไปบอกเขาปิดเพลงไปน,น้อนโอเคเนาะหลังจากที่เ,เขาเจ้าไปปิดเพลงแล้วเ,เขาก็เดินทางต่อพี่น้องเลยจะซิ่งอะไใส่ยูทูบโบยานเนี่ยพี่น้องเลยยานแต่เพลงพี่น้องเนาะ นี่มันห้านาทีพี่น้องลงมมิดลำนี่ก็จะเอาไปพูกไม้ก่อนพี่น้องเลยได้ก็ได้โอ้งัวหุ่นมันอยู่หุ่นท่านำมาลงลงุ่มนี่โอ้แป้นมัดเลยอันนี้กาจีโอ้ล,ลกไก่กับมุงแล้วเนาะก็คือจิบอด้เลือกงพไดารลกบ้า,า,านพนันจะได้ไปจัดการเต็มเนาะ เอ้ยดิซิมือเบาหนุ่นได้ดินะโอ้บุได้หางพ่นอันนี่นะโอืนะโอเอ้าใจเฮ้ยจังได้่าโอ้ยเปย์ปน,น้ำเนาะอืมก็โอเคอยู่อ่าแต่บรห้างของฮวงนี่เดอ้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอนี่พระเจ้กากำดังไฟให้เรียบร้อยเลยโอ้เขากำลมักขนาดพี่น้องเอ้ยน,นี่พ่อไปบ้างว่าบ่เดอ้อพ่อไปมาแล้วเด้อ ลอย่าไปมอเด้อขี่อะไรเด้อโอ้อันนี้อันนี้มันบน้นบ้นตะเข้ากัานบอกโตตะเข้าเออตะเข้าแล้วโอ้สบายดีพ่อบุญไทยสบายดีได้จักเป่าเข่าเนึ่งสมก็จิบเพล่เออเออโอ้สบายดียดนะ เออ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้8เป่าแท้นี่ซ่าเออข้าวซานซ่านได้7เนาะโอ้หันเนาะได้8เป่าแล้วพี่น้องเอ้านั่นมันยานอันนี้หุ่นเนาะนอ่อะนี่เอานี่ครับกันเด้อะเดี๋ย phân cắt năm nào hoa này không à, oh. này nằm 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 ăn cọ hơn nằm đi du này à anh nhá phân cắt kinh đó này phân cắt dài đó xuân mân lại cái gì เสียแหละบอกไปห้าไปเท่าบูก่อนเดิมพี่น้องเอ้ยสี่เสียกันที่ว่าเดีวจะน่ากินข้าวกินน้ำแล้วกระเปเข้าไปเอาไปซี้เนาะไอ้สี่ข้ามาพี่น้องเอ้ยเด็ดเป็ดก็เออทือว่ามาบุนนำกันแนะนำแล้วกซ้ระเจ้าตี้แลเข้ากกััอนไปเองพี่น้องเนาะก็ทือว่ามาบุนนำกันไล่เวียงไล้มีแต่ซ้อนข้าวเจ้าแล้วกระยังต่างโอ้สบายดีอหามากินน้ำไหมฮู้คิวข้าวมัดเลย เอาไหมไปทาแพทย์ด้อืมโอ้ยพี่น้องเอ๋ใจลุ่งใจลุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคนี่เราก็สู้ไปนันนี่แหละเนาะเดี๋ยวผมานำขวานหนึยาดเสียบนี่ยคนกินก่อนเด้อฮะอืมพี่น้องเอ้ย

แม่เด้ออ่าเกนเฮ้อันนี้ลูกค้าเด้อเนี่เด้อเน่นี่อ่ะ네นี่เอออ่ะท่านผู้ชมก็ัือว่าจังซี่แะไรพี่น้องเนาะต่อไปก็จะได้เอาเข้าไปเอาไปนอกพนะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปซี่แล้วก็ดีต้นชาดพ่นกัอยู่น้ำเฮาไปฮอนเมื่อใดก็ฮอดพี่น้องพอพ่นกัจ้อยได้พี่น้องเห็นเนาะเขากินีิทารมือกันแต่กามีนกินอยู่ที่ เออเนาะเขาเจ้าะกันมาคั่วสูกกันกินได้พี่น้องเไยเนาะในปกติเนาะอ่าคือวันที่พนแกสลากะมือทำฮอได้ฮอดมือได้กายู่ไปเนาะบรรไปของชีวิตเพิ่นก็มีความสุขแลยแหละพี่น้องเอ้ยอาก็ขอให้แม่จงแข็งแรงกันแหละพี่น้องเนาะเฮ้กินตัวนั้นตึ้มตัวแม่เด้ออ่าทำผสมเนาะบ่กว่านำจะไปบางเวียาคานี้ต่อก่อนพี่น้องเไยเนาะอืออือเป็นรถปูปะเป็นพูดอะไรเงียนเออผู้ใดเงี้ยนังสือแกงแล้วกันพระฮแม่ นี่อาหลาเข้าเฮ็ดเฮ็ดจักกอก cái ติเออแซ่บแซ่บครับโอ้หลายมื้อวันมื้ออุกได้กอกไก่กอกไข่แล้วก็ขับรถได้เนาะมื้อนี้เนาะซื้อรถให้ครับ เอะมาผูุ้ปาววันเละคนลาวเอาสิ่นเงี้ยคนเหล้าเออ่นว่าเอาคนลาวเลยเหมันเอาติดติดมันออกมาจุกเออเป็นายเนาะเป็นนายว่ากางดชุดเนาะนายนายนายเอาเสเอาเออนายบ่เอาเออเือเออว่าอันไปเข้ายองเฮียนติดแล้วก็ขี่รถติดแล้วก็เอาผูุ้ปาวติดเจ้าบ่เอาเออ มันนายหมอนฮอนป้าก็ห huh. ัก <nah> อุป้าอยู <nah> ่บ uh ้านครับพ uh ่อ huh ยู huh ่บ yeah, so ้านหักอุป้านดีไม่หมียุักาอย่างเย็นเดี๋ยวฝน่าบ่บ้านวานเยอะมากหันช่งแกมาจดบมาหักอยู่ท่าช่งกันช่่อแม่หักตีวบงพ่อมีกูววบงเอาบงเอ้าเอาพอจะได้กูพูดเล่าเป็งพ่อมีหื้อตืม

กะถือว่าจังสันเนาะถ้าผสมเนาะก็จะโดนเจี๊ยมล่มกันไปลมกันมากันิช่นกัน็จิเป็นจังซีแหละบ่าววาดเพิ่อนเขาต้องลงโค้งใจเพิ่นก็เข้าใจแล้วเนาะเพิ่นก็ได้ขาดองขึ้นแล้วเด้เพิ่นก็บวกขึ้นบวกย่งแล้วเด้พี่น้องเอ้ยบัานนี้ก็เดี๋ยวเพิ่นตำที่เพิ่นได้ยินแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะได้ยกเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจะยกเข้าไปใส่รถซิงเนาะแล้วก็เริ่มไปซีพี่น้องเอ้ยฮะคลิปนี้เรื่องราวตัวนี้มาบนนำกับจักรวาทุกท่านไปเพียงสำนีเด้อเนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวมุญนำขอกล่าวคำว่าสบายซ้ำไอเจ้าเป่าหนึ่งฮะสบายดีท่านผู้ชมเนาะไอแบกนึ่งเออไอจีไอจีแบกกันหนึ่งพ่อคนไทยแบกกันหนึ่งบ่าวนุ่นแบกกันหนึ่งซ้ำเป่าเนาะเออมัดดีๆแล้วบอกยันคาดไดลเอาจังสันน้าท่านผู้ชมบ่าวนำจะได้ไปยกเขายกน้แล้วก็จะได้กลับกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ